สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้ก็มาแต่งกิ่งก็บ่แม่นแต่งกิ่งครับ มาตัดต้น อ่า ต้นแตงครับเนาะ ซึ่งผมได้ปลูกไปสองต้นครับ แล้วน้ำมันแห้งครับบ่ได้เบิ่งครับผม ปลูกแตงในน้ำนะครับนะครับ สองหลุม ส่วนต้นนี้เนาะเนาะ น้ำมันบ่ขาดครับนี่ น้ำมันบ่ขาด แล้วก็เริ่มเริ่มแตกหนวดแล้วเนาะเนาะ แต่ก็น่ารู้สึกว่าจะมีหนอนครับนี่ น่าจะมีหนอนใบเป็นด่างๆครับเนาะ อันนี้ผมปลูกในน้ำเนาะเนาะเหมือนเดิมครับ ปลูกในน้ำ นี่ครับ เป็นรากบ่ครับนะ มีรากแล้วก็มีน้ำเนาะเนาะรากได้ออกครับ อันนี้ผมห่อไว้ซื่อครับผม ผ้าห่อไว้ซื่อครับ นี่ เริ่มโตแล้วเนาะเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยได้เก็บหน่วยเก็บผลผลิตไปแล้วเนาะเนาะอ่าผู้ที่ติดตามผมอยู่จะเห็นเนาะเนาะ อ่าบางคลิปผมก็บ่ได้ลงครับ ไม่ได้ลง อ่าก็จะลงเป็นคลิปสั้นแน่เนาะเนาะ ก็อย่ามาถามผมเด้อครับว่าอ่า แตงเป็นยังไงมั่งแล้วเนาะเนาะบางเทื่อผมบ่ได้ลงคลิปยาวเนาะเนาะผมก็ลงคลิปสั้นครับผม เป็นคลิปช็อตเนาะครับเนาะ นี่ครับไอ้ที่ผมจะมาตัดมื้อนี้ครับเนี่ยมันมีสองต้นครับแล้วก็ รากของเขานะครับ น้ำแห้งครับนี่ครับบ่ได้เบิ่งครับเนี่ย นี่หูเติมน้ำครับนี่เพิ่งมาเติมนะครับเนี่ย แล้วก็เหลืองเนาะครับเนาะเนื่องจากบ่มีธาตุอาหาร นี่ครับ รูเติมน้ำของผมไม่มีธาตุอาหารเอา เดี๋ยวผมจะยกให้ดูครับนี่ครับยกให้เบิ่งนี่ รากบ่แช่น้ำครับเนี่ยรากเขาจะออกมองนี้แล้วครับนี่ครับส่วนรากอยู่ด้านบนนี่ครับนี่ขาวๆนี่ครับ ก็จะแซ่ไปเลยเนาะเนาะ วันนี้ผมก็จะมาตัดครับผม ตัดออกเลย นี่ระวัง อ่าต้นสองต้นนะครับเนาะนี่ครับ มันมีอยู่ หลุมละสองต้นนี่หลุมหนึ่งนี่หลุมหนึ่งเนาะเนาะอ่าเอิ้นเป็นหลุมเนาะเนาะหรือเอิ้นเป็นถังครับอ่าถังก็ได้ครับ ถังละสองต้นครับเนาะหนึ่งสองถัง อ่าส่วนด้านนู้นบ่นับเนาะเนาะนู่นครับ อันนั้นไม่นับ จะมาตัดแต่ด้านนี้เนาะเนาะ นี่นะครับ ตัดให้เหลือต้นเดียวครับรู้สึกว่ามันจะหลายเกินไปเนาะเนาะ ก็วิธีตัดกับเบิ่งเอาครับว่าจะเอาต้นแบบใดไว้เนาะเนาะ จะเอาแบบไหนไว้จะเอาแบบไหนทิ้ง เอ่อ ส่วนผมก็ น่าจะงามๆพอปานกันครับก็บ่ ต้องเลือกหลายเนาะเนาะก็ตัดเลยครับ เนี่ยครับไปเลือกจักหน่อยอยู่ครับผม นี่ครับตัดทิ้งเลย เอาไว้แค่ต้นเดียวครับผมนี่ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันครับเอาไว้ต้นเดียวเหมือนเดิม ตัดทิ้งเหมือนเดิมนี่ บ่เหลือบ่เหลือ ไม่เอาไว้เอาไว้ก็เปลืองปุ๋ยนี่ครับตัดเด้อครับนี่ บ่แม่นบ่ตัดเนาะครับเนาะนี่ครับ ตัดทิ้งไปเลย อย่าจะเอาไว้ครับเอาไว้ต้นเดียวกับพ่อครับเหลือครับนี่เพราะว่า ระบบรากของเขาเนี่ยไม่กินปุ๋ยก็คงจะ ลงมาด้านล่างครับ นี่ครับ ก่อนหน้านี้มันก็บ่ถึงน้ำเนาะเนาะนี่ครับไม่ถึงน้ำรากก็เลยบ่ลงครับผม วันนี้ก็เลยมาตัดออกเนาะเนาะตัดออกเลยนี่ครับ นี่ครับรากเริ่มออกแล้วครับเนาะนี่นิดเดียวนี่ครับ ส่วนด้านนี้ก็ขาวๆนี่ครับอันนี้คือรากของเขาเนาะเนาะ ต่อจากนี้ก็จะ รากก็คงจะเอ่อลงด้านล่างเนาะเนาะใบก็จะเริ่มเขียว อันนี้ก็เอาไว้ก่อนครับเนาะ เพื่อจะให้เขาแตกราก อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ที่ปลูกแตงในน้ำเนาะเนาะ ช่วงนี้ก็ยังต้นน้อยๆอยู่ครับ ก็เป็นต้นแก่ต้นหลังแน่นอนที่ผมเอามาปลูก ก็ส่วนต้นนุ่นมันก็ ต้นอ่อนอัวเนาะเนาะต้นพอดีมาปลูกมันก็เลยต้นใหญ่ต้นงามครับ ส่วนด้านนี้ก็รากบ่ถึงน้ำเนาะเนาะ ก็ทำให้แคะแก่นก็เป็นเรื่องปกติครับก็อาจจะ โตขึ้นมาก็อาจจะบ่งามเนาะเนาะนี่ครับผม ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ส่องโปแลนด์พาเลาะนี่นะครับเพื่อติดตามผลงานผมเนาะ